ผลไม้ชนิดต่างๆที่ปั้นจากดินเหนียว ตกแต่งด้วยสีสันสวยงาม บรรจงจัดเรียงใส่ตะกร้าขนาดเล็กด้วยความประณีต
ถ้าไปที่ศูนย์เรา
ทุกชิ้นผลิตด้วยความตั้งใจของผู้สูงอายุคนนี้ ชาวบ้านหมู่ที่ 2 ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง ก่อนนำไปจำหน่ายที่ศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จ จากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ
ขายได้ไม่ได้อะ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ไม่ทราบว่า
เมื่ออดีตคนในชุมชนมีอาชีพทำไร่ทำนา แต่มักประสบปัญหาอุทกภัยบ่อยครั้ง ทำให้ในปี 2519 สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเล็งเห็นถึงความสามารถและทรัพยากรในชุมชน คือดินเหนียว จึงมีพระราชดำริ พระราชทานโครงการปั้นตุ๊กตาชาววัง ในพระบรมราชานุเคราะห์ และให้ผู้เชี่ยวชาญมาฝึกอบรม จึงกลายเป็นอาชีพของคนในชุมชนจนถึงปัจจุบัน
ตุ๊กตาชาววังเป็นเรื่องที่ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยิน ท่านก็เหมือน ท่านแบบ ตั้งใจให้พวกเรามีรายได้ จริงๆ ทำไปก็ขำกันไปเริ่มแรกเลยก็เหมือนว่า รูปร่างหาเอาหัวมาข้างหลังมาไว้ข้างหน้านั่งเท้าแขนก็มือพนมก็มือใหญ่กว่าหัวอะไรประมาณนี้อาจารย์ก็จะชมพอดีแล้วดีแล้วอาจารย์เนี่ยนะที่สอน ดีเราก็ทำกันไปก็ จบเรียนจบท่านบอกใช้ได้แล้ว
รุจีวิจิตรานุรักษ์ มีโอกาสได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงถึง 5 ครั้ง นับเป็นช่วงเวลาสำคัญ และมีความหมายที่สุดในชีวิตพระสงฆ์นิกรคนหนึ่ง และมุ่งหวังสืบทอดตุ๊กตาชาววัง มรดกไทยไปตลอดช่วงชีวิต
เราก็จะจำตลอดเวลาว่าพระองค์ท่านเนี่ยได้ตรัสอะไรกับเราไว้บ้างได้ฝากได้ดูแล ให้อยากให้เราเก่งอยากให้เราทำ สืบทอดต่อไปให้เด็กรุ่นหลังได้ทำเราก็จะทำต่อไปทำไปที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ แรงบันดาลใจของคือพระองค์ท่านที่ได้ตรัสกับเราไว้ เราจะนึกถึงอยู่ตลอดเวลาที่พระองค์ท่านได้ตรัสคำพูดของท่านไว้ เราจะนึกจะทำอะไรขึ้นมาก็จะนึกถึงมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่เราเนี่ย จะรักตุ๊กตามากขึ้นแล้วก็จะสืบทอด เผยแพร่ ตามที่ท่านได้อยาก ให้ทำ เด็กรุ่นหลังจะได้ไม่ลืมว่าตุ๊กตาชาววังนี่เป็นอย่างไรก็จะทำต่อไปจนทำไม่ไหวอะค่ะ
ตุ๊กตาชาววังเป็นงานหัตถศิลป์ไทย บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิต ขนบธรรมเนียมไทย และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่พระราชทานอาชีพให้แก่ราษฎร ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของศูนย์ศิลปาชีพในพระราชดำริ ในปัจจุบันยังเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
จริงๆโครงการตุ๊กตาที่ท่านพระราชทานให้เป็นอาชีพเสริมเนี่ยปัจจุบันเนี้ย บางครัวเรือนเนี่ยก็เป็นอาชีพหลักทำตุ๊กตาอย่างเดียว ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องแล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้ นะครับดูแล้วงานแต่ละชิ้นมันอาจจะมีมูลค่าไม่มาก แต่มันมากด้วยคุณค่าเพราะตุ๊กตาเนี่ยเป็นสื่อสามารถเชื่อมโยงการเวลาที่ผ่านมาได้เช่นชาวบ้านปั้นตุ๊กตาการละเล่นเด็กไทยซึ่ง ที่แสดงให้เห็นเด็กไทยว่ามีการละเล่นแบบไหนบ้างแต่ปัจจุบันเนี่ยเด็กไทยเราไม่ได้เล่นแล้วก็ยังคงเหลือว่าเป็นจุดเชื่อมโยงการระหว่างการเวลาที่ผ่านมาแล้วก็อดีตอนาคตและปัจจุบันได้
ปัจจุบันศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จมีสมาชิกประมาณ 40 คน มีทั้งคนที่ทำเป็นอาชีพเสริมและอาชีพหลัก แต่ละปีมีรายได้จากการจำหน่ายตุ๊กตาชาววังประมาณ 180,000 บาท สมาชิกแต่ละคนได้ผลตอบแทนตามชิ้นงาน เฉลี่ยเดือนละ 3,000 ถึง 10,000 บาท ตลอดระยะเวลาเกือบ 50 ปี ศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จ นอกจากเป็นสถานที่จำหน่ายตุ๊กตาชาววัง ยังเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ให้กับเยาวชนรุ่นหลัง เพื่อมุ่งหวังเผยแพร่และสืบสานงานหัตถศิลป์ไทย Patra Chuanchom ไทย PBS รายงาน